สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราอยู่กับอาจารย์ชัยยศ จิรพฤกษ์ภิญโญนะคะ นักจิตปรึกษาที่ใช้ Satir Model และใช้ เอ็น วี ซี ร่วมกันในการช่วยเยียวยาผู้คนที่มีบาดแผลทางใจนะคะ รวมทั้งอาจารย์ชัยยศเป็นครูนพลักษ์ด้วยนะคะ ในงาน Empathy A Path to Resilience หรือฟื้นพลังด้วยความเข้าใจเนี่ย วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ อาจารย์ชัยยศมีเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ ในเวิร์กช็อปหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่า Self Empathy for Resilience เอ็น วี ซี เนี่ยมีการที่เราให้ความเข้าใจตัวเองด้วย Empathy ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจคนอื่นฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เรากลับมาให้ความเข้าใจตัวเองหรือที่เรียกว่า Self Empathy ได้ด้วย ซึ่งเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากของ เอ็น วี ซี นะคะ อยากจะช่วยให้อาจารย์ชัยยศเนี่ยได้บอกกับพวกเราหน่อยค่ะ ว่าในเวิร์กช็อปนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมเนี่ยจะได้อะไรดีๆกับชีวิตบ้างค่ะ
หัวข้อนี้นะครับก็จะพาผู้เข้าอบรมมารู้จัก Self Empathy ในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดขึ้น โดยทั่วๆไปนะครับ Self Empathy เนี่ยเวอร์ชั่นที่พวกเราคุ้นเคยก็คือทำความเข้าใจว่าเอ๊ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเรารู้สึกอย่างไร เอ๊ะในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยมันกำลังสะท้อนความต้องการอะไร เมื่อเราสามารถที่จะเข้าเชื่อมโยงกับเบื้องหลังเหตุการณ์กระทบใจว่ามันมีความรู้สึกความต้องการอะไรซ่อนอยู่ มันก็เป็นกระบวนการที่เรากำลังให้ self empathy กับตัวเองนะครับ แต่เวอร์ชันอัปเกรดตรงนี้เนี่ยเราจะยกระดับขึ้นครับว่าเวลาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วมันกระทบใจกระทบความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยเรื่องราวนั้นมันกระทบคุณสมบัติความเป็นตัวเราอย่างไร ก็เวอร์ชันที่อัปเกรดนี้ก็จะขยายความนะครับว่าในความเป็นตัวเราอะครับ เรามีคุณสมบัติ มีคุณภาพของความต้องการที่อาจจะแยกกลุ่มได้เป็นสี่กลุ่ม กลุ่มที่เรียกว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม เวลาที่เราพูดถึงธาตุลมเราก็อาจจะรับรู้ถึง ความเป็นมวลสาร ธาตุลมก็รับรู้ถึงความเบาสบาย ธาตุไฟก็รับรู้ถึงความร้อนแรง ธาตุน้ำก็อาจจะนึกถึงความเย็นฉ่ำ ความมีชีวิต ประเด็นก็คือว่า Self Empathy ในเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยนะครับ เราจะเชื่อมตัวเองกับคุณสมบัติของสี่ธาตุ เพื่อที่จะเอามาทำงานเยียวยาตัวเองครับ
อ๋อ อันนี้เนี่ยจะช่วยเราเข้าใจตัวเองลึกลงไปอีกนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่เราสามารถเอาไปดูได้ด้วยว่าเราจะเชื่อมโยงกับคุณภาพไหนดินน้ำลมไฟในตัวเรานะคะ
ครับ ใช่ครับ ใน session นี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะทำสาธิตให้ดูด้วย
เพราะฉะนั้น
ผู้เข้าอบรมก็จะได้เห็นกระบวนการที่เราจะมาทำงานกับตัวเองครับ
อืม
โดยใช้ concept สี่ธาตุอันนี้
การสา ค่ะ แล้วก็การสาธิตของอาจารย์ชัยยศเนี่ยนะคะ ก็จะพิเศษมากนะคะ หลายๆคนก็จะรอคอยค่ะ ที่จะแบบว่าขอยกมือช่วยสาธิตกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะได้เรียนรู้ตัวเองในเวิร์กช็อปนั้นไปด้วยเลยนะคะ นะ แล้วก็บางหลายคนก็จะสามารถคลี่คลายบางสิ่งบางอย่างในใจของเราไปได้ด้วยเลยนะคะ มีเหมือนเหมือนมีอาจารย์ชัยยศเนี่ยเป็นเพื่อนคอยช่วยนำทางนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปถึงจุดที่จะช่วยให้เราเข้าไปสู่ใจลึกๆของตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีเวิร์กช็อปดีๆอย่างนี้นะคะ อีกหลากหลายเวิร์กช็อปกว่า สามสิบ เวิร์กช็อปเลยนะคะ ในงาน Empathy A Path to Resilience นะคะ มาเรียนรู้ร่วมกันค่ะว่าเราจะฟื้นพลัง ในตัวของเรา ในครอบครัวของเรา ในองค์กรของเราได้อย่างไรนะคะ ท่ามกลางวิกฤตที่เป็นอยู่ในขณะนี้ของโลกของเราของสังคมของเราค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มพาธีเฟสติวัล ดอท คอม ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเถอะอยากเจอมาเถอะ <laughs> โอเคครับ